งทีไรก็หลับทุกที ไม่หลับได้ไง กลางวันนะจิตมันเหนื่อยเต็มทีแล้วนะ แต่อย่างหลวงพ่อนั่งไม่หลับอ่ะทำไมไม่หลับเพราะกลางวันนี้ชาร์จตัวเองเป็นระยะระยะนะมีเวลา5 นาทีก็ชาร์จ10 นาทีก็ชาร์จนะ เพราะฉะนั้นจิตมันถึงมีกำลังเยอะ นะ เอามาเจริญปัญญานะดูรูปดูนามแสดงไตรลักษณ์เห็นเองแหละไม่ได้คิดเอาหรอกนะ เพราะฉะนั้นพวกเราไปทำเอานะ พัฒนาสติสมาธิขึ้นมา เป็นเครื่องมือในการเจริญปัญญา นะ สติเกิดจากจิตจำสภาวะได้แม่นจิตจำสภาวะได้แม่น เพราะเห็นรูปธรรมเห็นนามธรรมนั้นบ่อยๆเห็นเนืองๆนะ แล้วถ้าเห็นถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องก็จะแถมมาด้วย มีสติมีสมาธิทำบ่อยๆจิตจะมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมานะ พอจิตตั้งมั่นขึ้นมาแล้วนะมันถึงขั้นเดินปัญญาแล้วถ้าตั้งแล้วก็ตั้งอยู่งั้นแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เหมือนชาร์จแบตเต็มแล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรนะไม่ได้เรื่องเสียเวลา นี่พอจิตตั้งมั่นแล้วเดินปัญญา ปัญญาเบื้องต้น เห็นกายกับใจมันคนละอัน เห็นสุขทุกข์กับจิตใจคนละอันเห็นกุศลอกุศลกับจิตใจก็คนละอันกันนะ แล้วต่อไปก็เกิดวิปัสสนาปัญญา เห็นร่างกายมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นเวทนาเห็น สังขารเห็นจิตนะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอเห็นมากเข้ามากเข้านะถึงจุดหนึ่งมันก็ ปล่อยวางนะปัญญามันก็เกิดเป็นขั้นขั้นไป ขั้นสุดท้ายตะลุยลงมาที่จิตนะวัฏสงสาร หมุนอยู่กลางจิตนี่แหละก็ถล่มลงที่จิตนี่แหละ เกิดขึ้นที่จิตแล้วดับลงที่จิตนั่นแหละ นะ ไปฝึกเอานะเบื้องต้นรักษาศีลห้าทุกวันทำในรูปแบบ เวลาอยู่ว่างๆกลางวันเนี้ยมีสติไว้รู้สึกกายรู้สึกใจไป รู้บ่อยๆรู้เนืองๆนะแล้วดีเอง วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ เมื่อเช้าหลวงพ่อออกไปก็เห็น ทีม แม่ครัวของเราคนหนึ่งโอ้จิต ตั้งมั่นเด่นดวงสวยงามนะ ทีมงานที่ช่วยงานหลวงพ่อแต่ละคนนะจิตก็มีกำลังนะ เห็นพัฒนาการพวกทีมไลท์ทีมอะไรก็ดูดีขึ้นนะ ทำไมพวกนี้ดีขึ้นใจเคล้าเคลีย ผูกพันนะ อยู่กับกุศล ใจมันผูกพันเคล้าเคลียอยู่กับกุศล ใจก็ค่อยมีบุญบารมีมีกำลัง เด่นดวงขึ้นมา ไม่ใช่ไปเค้นมันให้เกิดเค้นไม่ได้ จิตมีกำลังแล้วก็ เดินปัญญาไป อินทรีย์เราแก่กล้าพอก็เกิดมรรคเกิดผล มรรคผลขั้นแรก มันก็จะเห็นความจริงนะขันธ์ห้าไม่ใช่เรา กายนี้ใจนี้ไม่ใช่เรา ไม่มีตัวเราในกายนี้ไม่มีตัวเราในจิตใจนี้ ไม่มีตัวเราที่ไหนเลย อันนี้เป็นปัญญาขั้นต้น ของพระโสดาบัน ต่อไปพอสติ สมาธิปัญญามันแก่กล้ามากขึ้น ได้ธรรมะขั้นที่สอง กิเลสมันจะอ่อนตัวลงมันเบาบาง เพราะสติมันเร็วสมาธิมันแรงปัญญามันแก่กล้า กิเลสไหวตัวขึ้นมาปุ๊บขาดสะบั้นไหวก็ขาดสะบั้นนะ กิเลสมันอ่อนแรงลงไป เหลือกิเลสไม่มาก นี่เป็น ปัญญาขั้นต้นนะก็ยังเห็นอยู่แต่ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราเราไม่มี เกิดอริยมรรคครั้งที่สามนะมันจะรู้แจ้งแทงตลอดนะ กายนี้นอกจากไม่ใช่เรามาตั้งแต่เห็นแต่แรกแล้ว กายนี้ยังเป็นตัวทุกข์ จิตก็ปล่อยวางกาย เป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามี แล้วขั้นสุดท้ายมาแตกหักลงที่จิตนะจิตปล่อยวางจิต เราเห็นว่าจิตไม่เที่ยงจิตเป็นทุกข์จิตเป็นอนัตตาจิตปล่อยวางจิตได้นะ ที่สุดแห่งทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ คือไม่มีอะไรให้ ยึดถือเกาะเกี่ยวอีกต่อไป เราจะไปถึงจุดนี้ในวันหนึ่งข้างหน้านะ ตั้งใจไว้